สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Clipper จะมาสอนวิธีการดูหมายเลขบัญชีของธนาคารออมสินจาก mymoapp นะครับ อันดับแรกเข้า mymoapp แล้วก็ดูบัญชีล่างสุด หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า นี้นะครับ ปึ๊บ ผมลองกดโอนดู เห็นไหมบัญชีนี้ถูกตั้งค่าไม่ให้สามารถทำรายการโอนเงินออกได้ สามารถเข้าตั้งสิทธิ์การใช้งานบัญชีได้ที่เมนูอื่นๆ แล้วก็สิทธิ์การใช้งานบัญชี โอเค เราลองไปเปิดสิทธิ์กันดู ปึ๊บ อื่นๆ เปิดสิทธิ์ ในอันหนึ่ง เจ็ดเก้าเก้า เปิดสิทธิ์ปั๊บ อ่ะฮะ มันให้ใส่หมายเลขบัญชีสี่ตัวตรงกลาง ซึ่งเราจำไม่ได้ใช่ไหมครับ ง่ายๆ เรากลับไปที่ บัญชีของบัญชีเหมือนเดิม ที่บัญชีของฉันเหมือนเดิมนะครับ แล้วกดที่บัญชีเมื่อกี้ หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า นะครับ แล้วก็เนี่ยลองดูอีกทีไงไหม มันไม่สามารถทำได้ แล้วก็ไปที่มุม ซ้ายล่าง สีส้มนะครับ ที่เป็นรูปกระดาษ เอ สี่ กดเข้าไป เป็นการขอหมายเลขเดินบัญชี มันบอกว่ารายการธุรกรรมที่ทำระหว่าง ห้าทุ่มถึงตีสามจะแสดงบนรายการเดินบัญชีภายหลัง ซึ่งเราไม่เป็นไรเรากดเลยนะครับ เพราะตอนนี้มันเที่ยงคืนกว่าแล้วผมทำ ลองดีขอรายการเดินบัญชีครับปึ๊บ โอเค ส่งไปที่อีเมลผม ส่งคำขอ เอาเลือกเวลาก่อน ระยะเวลา เอาเป็นเดือนนี้เลย ถ้าเรามีรายการโอนเข้าโอนออกอยู่ ถ้าไม่มีก็เปลี่ยนเดือนได้ แต่ผมเอาเดือนนี้เลยนะครับ โอเค กดเสร็จสิ้น ระยะเวลาหนึ่งเดือนของเดือนนี้ เลือกรายการเดินบัญชีภาษาไทย กดส่งคำขอปุ๊บ โอเค คำขอของคุณถูกส่งแล้ว ไปที่อีเมล ของผมนะครับ กดเสร็จสิ้น แล้วสักพัก จะมีอีเมลเข้ามานะครับ อ่า อีเมลเข้ามาแล้ว กดดูกันเลย อีเมล mymo ปึ๊บ ผมเข้าเมื่อกี้วันที่เจ็ดเดือนคุณอนุชิตอันนี้นะครับปึ๊บ นี่ครับ กดเข้าไปเลยที่มันส่งมาให้ มันก็จะเปิด โอเค ผมดูโปรแกรมนี้ เฉพาะครั้งนี้ มันให้ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านให้ใส่ วัน เดือน ปีเกิด สมมุติว่าเกิดวันที่หนึ่งมกราคม สองห้าสี่ศูนย์ ก็กด ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง สองห้าสี่ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดก่อนนะครับ โอเคครับ ผมต้องการกด รหัสไอ้วันเดือนปีเกิดผมแล้ว ทีนี้กดเปิดครับ ปึ๊บ แล้วคุณซูมดู ที่จะเห็นใช่ไหมครับ เห็นหมายเลขบัญชีตั้งอยู่ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดติดไลค์ กดไลค์ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ